จากผลการสำรวจที่ทางสสสนะคะแล้วก็ทำกับภาคีเครือข่ายเนี่ยสำรวจทั้งประเทศเนี่ยเราพบว่าถ้าคิดจำนวนวันออกมาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะชั่วโมงที่โดยเฉลี่ยแล้วเด็กไทยแบบมีภาวะแบบเนือยนิ่งคือนั่งนั่งนอนนอนอยู่หน้าจออะไรแบบนี้เนี่ยนะคะเคลื่อนไหวต่ำเนี่ย สูงถึง สิบสาม ชั่วโมงครึ่งซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงมากทีเดียวนะคะเพราะว่าตามหลักวิชาการเนี่ยบอกว่าถ้าจะให้เด็กมีสุขภาพร่างกายที่ดีแข็งแรงในองค์รวมเนี่ยเด็กควรจะมีพฤติกรรมเนือยนิ่งเนี่ยไม่ควรจะเกิน หก ชั่วโมง ผลที่ตามมาก็คือภาวะอ้วนพอเด็กเคลื่อนไหวร่างกายน้อยนะคะ จะส่งผลต่อพัฒนาการทางสติปัญญาของเด็กด้วย เอ่อเพราะว่ามันมีงานวิจัยมากมายที่บอกว่าเด็กที่เคลื่อนไหวร่างกายอย่างเพียงพอเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการเรียนในทุกรายวิชาเนี่ยดีกว่าเด็กที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายต่ำ
มาเล่น สร้างสิ่งดีๆให้ตัวเอง ออกมาเล่น ออกมาเล่นสมองโปร่งร่างกายแข็งแรง
เพราะนั้นสิ่งที่เราพยายามรณรงค์ก็คือออกมาเล่นแต่ว่าเราก็จะมีเกณฑ์ในการเหมือนให้คำแนะนำผู้ปกครองนิดนึงว่าพยายามให้เด็กเนี่ยได้ active คือได้เคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยอย่างน้อย หกสิบ นาทีทุกวัน ซึ่ง หกสิบ นาทีนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น หกสิบ นาทีรวดครั้งเดียว อาจจะสะสมก็ได้นะคะ อาจจะสะสมง่ายๆเลยก็อาจจะเป็นเอ่ออะไรคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็ได้ คือ สิบ นาทีตอนเช้า ยี่สิบ นาทีที่สองอาจจะเป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ ก็หลังรับประทานอาหารเที่ยงแล้วนี่จริงๆโรงเรียนน่าจะปล่อยให้เด็กได้เล่นอะไรบ้าง แล้วก็ อีก สามสิบ นาทีตอนเย็นก่อนเลิกก่อนกลับบ้านนะคะ อาจจะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย การเล่นกีฬาก็ได้ต่างๆของเด็ก หรือแม้แต่กลับไปบ้านอะไรต่างๆ นี่คืออย่างน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าทำได้มากกว่านี้เนี่ย ก็น่าจะยิ่งดี
โรงเรียนเราให้ความสำคัญทางด้านสุขภาพนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุขภาพถ้ามีสุขภาพดีร่างกายดีจิตใจดีนะครับอารมณ์สังคมได้หมด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเด็กได้ออกกำลังกายนะครับมันก็จะได้พวกนี้ทั้งหมด ในสมัยก่อนเนี่ย วิชาพละศึกษาเนี่ยจะมีสองชั่วโมงในหนึ่งสัปดาห์ แต่พอเปลี่ยนหลักสูตรมาพละศึกษาเราจะเหลือแค่หนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาคิดกันในกลุ่มสาระว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เด็กได้ออกกำลังกาย เราก็เลย ใช้วิธีการกิจกรรมที่เรียกว่าการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โดยให้เด็กได้ออกกำลังกายหลังจากเลิกเรียนแล้ว ในชั่วโมงเรียนนะครับเราเหลือแค่หนึ่งชั่วโมงจริงแต่ว่าเราก็ไปขอทางฝ่ายวิชาการเปิดเป็นวิชาเลือกเสรี นะครับให้เด็กเลือกอีกชั่วโมงหนึ่งในในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสองชั่วโมงถ้าเขาเลือก ถ้าใครจะเลือกวิชาการก็เลือกแต่ถ้าใครจะเลือกมาเล่นทางด้าน สุขภาพทางพละก็มีนะครับเรามีเปิด ทั้งกีฬาและก็ทั้งกิจกรรมการส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย
เพราะนั้นเราอยากให้ผู้ใหญ่เหล่านี้เนี่ยได้ตระหนักในในสิ่งในผลกระทบนะคะ ตระหนักในความสำคัญของการที่เด็กจะมี active play ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตระหนักในบทบาทของพ่อแม่หรือครูเนี่ยแหละค่ะว่าพวกเขานี่แหละที่มีส่วนสำคัญมากเลยที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้ออกมาเล่นได้อย่างเพียงพอแล้วก็เหมาะสมด้วยนะ